สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox ใน map Anime Paradox นั่นเองนะครับ ตอนนี้ตัวเกมเปิด Early Access แล้วนะครับ เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าเปิดให้ทุกคนมาทดสอบเกมกันนะครับ ว่าตอนนี้เกมเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เราก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าในเกมนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ รูปแบบ gameplay เป็นยังไงความสามารถของแต่ละตัวเนี่ยอาจจะไม่ทุกตัวนะ เป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับ มาดูที่เริ่มเกมกันก่อน เริ่มเกมเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกตัวละครอยู่ 3 ตัวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอิจิโกะ โกคู แล้วก็นารูโตะหรือเปล่านะครับ อันนี้จำอีกตัวหนึ่งไม่ได้นะ ถ้าจำผิดขออภัยจริงๆนะครับ แล้วก็พอเราเข้าเกมมามันก็จะใส่ให้เรา 1 ตัว แล้วก็ถ้าใครอยู่ในกรุ๊ปเนี่ยเราจะสามารถมารับตัวละครฟรีได้ตรงนี้นะครับ ยกเว้นคนที่น่าจะไม่ได้ยศ น่าจะไม่ได้ตัว น่าจะได้เป็นพวกเพชร พวกทองอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ มาดูที่ตู้ summon ก่อนนะครับ แม่พาดูตัวละครนิดนึง ตัวละครเนี่ยก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นซงจินวูนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโคโยเต้นะครับ ระดับ Paradox เนี่ย ระดับก็มี Rare Epic Legendary Mythic Paradox แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Secret นั่นเองนะครับ Secret นี่หายากที่สุดในเกมนะ 0.004 นะครับ ส่วนโคโยเต้ก็ 0.005 นะ ตัวละคร Mythic มีประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะคละอนิเมะนิดหนึ่งนะครับบางตัวก็อย่างดราก้อนบอลนี่ก็มี 2 ตัวนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็บีดนี่มีเยอะนะครับ ค่อนข้างอวยนะ ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวรอดู แล้วก็ตัว Legend ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าจากที่ลองเล่นมาเนี่ย ตัว Epic Legend Rare นี่เล่นได้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องใช้แค่ Mythic นะ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปแบบ gameplay กันต่อนะครับสำหรับ gameplay อันนี้เรายกตัวอย่างมาแค่ Story Act 1 เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองเล่นไปลึก เพราะว่าเขารีข้อมูลเกมไปนะครับ ตอนแรกก็จะพาไปดูแบบ stage สูงๆนะครับ แต่ก็เราก็ยังไม่ได้ช่ำขนาดนั้นนะ ในส่วนของ gameplay นะครับ gameplay เนี่ยมันจะแตกต่างจาก Tower Defense ปกตินิดนึงตรงที่ unit ของเราเนี่ยจะมีเลือดนะครับ แล้วก็ศูนย์กลางของ Tower เราจะอยู่ตรงกลาง map เลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าในอนาคตถ้ามีโหมดพิเศษเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับเริ่มเกมมาเนี่ยมันจะมีเป็นมอนวิ่งออกมาตามทางนะครับ เราสามารถวางตัวละครกันฐานไว้ได้ โดยที่เลือดฐานเราเนี่ยอยู่ประมาณ 10 หน่วยนะครับ 10 หน่วยนี้ก็คือถ้ามอนตีทีนึงนะครับ มันก็จะยุบไป 1 หน่วยนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าบอสตีจะยุบ 2 หรือเปล่านะ อันนี้ไม่ทราบนะครับ ยังไม่ได้ลอง พอเราเล่นไปได้สักพักหนึ่ง wave skip ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีทางเพิ่มใหม่ขึ้นมานะ มันจะมีมอนออกมาโดยที่ สัญลักษณ์นะครับ หรือว่าเรียกว่าทางที่มันบอกนะครับ มันจะเป็นประตูอันนี้แล้วแต่ด่านนะว่าจะเป็นยังไง แต่สุดท้ายแล้วมันจะมีมอนออกมาจากพวกนั้นนั่นเองนะครับ เพิ่มขึ้นนะ ก็เรียกว่ามีมอนเพิ่มมาอีกทางนะครับ เราจะต้องวางตัวละครเพิ่มนั่นเอง ถ้าตัวละครเราตายนะครับ เราจะต้องวางตัวละครใหม่ใช้เงินอัพใหม่นะครับ โดยที่เราอาจจะต้องพกตัวฟาร์มเงินไปด้วย ไม่งั้นเราอาจจะแพ้นะครับ ตรงนี้ อันนี้จากที่ลองเล่นมานะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวละครมันก็จะมีความสามารถของมันแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ อย่างยกตัวอย่างอิจิโกะนะครับ อิจิโกะเวลาเลือดน้อยก็จะเก่งขึ้นนะครับสมมุติเลือดมันต่ำกว่า 50% เนี่ยมันจะตีแรงขึ้นอีก 20% นะครับซันจิก็ตีติดไฟนะครับซากุระก็จะเป็นการรีเลือด ส่วน speed นี่ก็คือเป็นในส่วนของตัวฟาร์มเงินนั่นเอง ท่าโจมตีของตัวละครมีแล้วแต่เลยนะครับ ยิ่งระดับสูงก็จะมีหลายท่าขึ้นนะ มันจะเป็นเรียกว่าเป็น skill ก็ได้นะครับ โดยที่ถ้ามันใช้ skill แล้ว skill cooldown อยู่มันก็จะตีปกตินั่นเองนะครับประมาณนี้เลยในส่วนของความสามารถตัวละครนะครับ รูปแบบ gameplay ก็ตามที่เห็นเลยคือ unit เราจะมีเลือดนะครับ แล้วมันก็จะวิ่งไปตีตามระยะที่มันตีถึงนะ แล้วก็ถ้ามีมอนวิ่งเข้าใกล้ฐานตัวอื่นก็ต้องรับแทน เพราะฉะนั้นก็เราจะต้องเรียงตำแหน่งตัวละครดีๆนิดนึงไม่งั้นเราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ Gameplay ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอถึง wave บอสเนี่ยมันจะมีเป็นบอสตัวใหญ่ๆออกมาเลยนะครับ ตัวแบบพี่เบิ้มมาเลยนะ วิ่งมาแต่ไกลเลยนะครับ เลือดประมาณต้นเกมน่าจะ 2-3 พันเท่านั้น แต่ว่าใน late อาจจะเลือดเป็นแสนก็ได้ อันนี้เดี๋ยวรอดูตอนเกมเปิดหรือว่ารอเขาปรับสมดุลนิดนึงนะครับ เพราะก่อนหน้านี้จำได้ว่า bug เลือด10 ล้านเลยนะครับ อันนั้นเราจะเจอ secret ก็ได้นะครับเอาช่างมันไปประมาณนี้เลยในส่วนของ gameplay นะครับ มาดูที่หน้าล็อบบี้กันต่อนะครับ หน้าล็อบบี้เนี่ยมันจะมีเป็นการ EVO ตัวละครด้วยนะครับ ในส่วนของตัวที่ EVO ได้เนี่ย ของ EVO อาจจะหาแตกต่างกันนิดนึง บางตัวอาจจะเป็นการ craft จากพวกของตัวนี้นะครับนี่อย่างของอิจิโกะของตัวละครแบ็คโคเวอร์นะครับ บางตัวก็ไม่ได้มาจากการ craft จะต้องไปลงโหมดพิเศษอย่างไอ้เจ้าตัวสีเอ้ยไซสีหรือไซส์อาช่างมันไปนะครับนี่โหมดนี้เป็นโหมดพิเศษนะครับ มีตัวละครให้เราหาด้วยนั่นเองก็คืออีกิตนะ อีกิตไม่ใช่ตัวลับนะครับเรียกว่าเป็นตัวลับได้ไหมอันนี้ไม่ทราบนะครับ แล้วก็ของ EVO ซองยินวูจะอยู่ใน raid นะครับ แต่ว่าตัวมันหาได้จากตู้นะ มี reroll ให้ซื้อด้วยนะครับ แสดงว่าแบบนี้อาจจะมีโหมดฟาร์ม reroll ให้เรานะครับ โดยที่มีจำกัดรายวันนะประมาณนี้เลย ส่วน group reward ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเป็น Early Access เราจะได้เป็นเมกุมินฟรีนะครับ นี่เรามีเป็นเมกุมินมาแล้วนี่เลยนะครับ โมเดลนี่ถือว่า พอจะใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าไม่แย่มากนะไม่ดูลวกขนาดนั้น แต่ก็ยังอาจจะต้องปรับปรุงนิดนึงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คนชอบ มาดูกันที่สิ่งสำคัญที่สุดในเกมที่หลายๆคนชอบเลยในส่วนของ trait นะครับ หรือว่าเป็น buff เนี่ยให้กับตัวละครนะครับ อันนี้เราอาจจะ โอ้โห พูดได้หมดไหมเนี่ยพูดหมดแล้วกันนะครับ Attack 1-3 นะครับ เป็นการบวก damage ตามขั้นนะ ขั้นสูงสุดอยู่ที่ 15% ขั้น 3 นะครับ cooldown นะครับ 1-3 เหมือนกันสูงสุด 15% คือตีเร็วขึ้นนะครับ เลือด health นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการเพิ่ม max HP ให้กับตัวละครเรานั่นเองนะmax HP แหมลิ้นจะพันทุกทีนะครับ ระยะนะครับ ระยะมีถึงขั้น 3 นะ บวกระยะ 15% นะครับ ต่อมาเป็นขั้นพิเศษขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ คือระดับ Epic เป็น Hawkeye นะครับ Hawkeye นี่ก็จะเป็นการเพิ่มความแม่นยำนะครับ เอาง่ายๆคือเพิ่มระยะ 30% อันนี้เขามีอธิบายของ ความสามารถตัวละครด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับ Assassin นะครับจะเป็นการเพิ่มอัตรา Critical 20% ต่อฮิตที่โจมตีนะครับแปลว่าตีหลายฮิตก็จะมีโอกาสติดคริได้ง่ายๆยิ่งขึ้นนะ Goliath นะครับบวกเลือด 50% นะแล้วก็เดินช้าลง 10% นะครับตรงนี้ก็น่าจะเหมาะกับตัวแท้งนะ Slayer นะครับอันนี้เพิ่ม damage 20% เลือด 10% นะครับมีโบนัส damage ต่อบอสอีก 15% ก็คล้ายกับ Reaper นั่นแหละ Greed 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 อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะครับอ่านผิดกราบขอประทานอภัยจริงๆนะครับตัวนี้จะได้เงินเพิ่มขึ้นอีก 20% หรือว่า buff gold นั่นแหละ Sapphire นะครับ Sapphire ตัวนี้อ่านถูกไหมเนี่ยอ่านผิดขออภัยจริงๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนความสามารถตัวละครเฉพาะตัวนะไม่แน่ใจว่าเราแปลผิดหรือเข้าใจผิดหรือเปล่าตรงนี้ไม่ทราบเหมือนกันยังไม่ได้ไปลองนะครับ Blessing นะครับ Blessing ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มการ heal ให้กับตัวละครที่มีความสามารถในการ heal นะอย่างซากุระสมมุติถ้าซากุระ heal 101แล้วมี buff นี้มันก็จะ heal เป็น130นั่นเองนะครับก็ถือว่าดีนะตรงนี้ Revenant นะครับ Revenant เพิ่ม damage 30% ระยะ 30% HP 30% แล้วก็ตีเร็วขึ้นอีก 30% นั่นเองก็คล้ายกับ DY หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับใครเล่น A ก็น่าจะรู้นะช่างมันไปนะครับก็คือ buff ทุกความสามารถให้กับตัวละครเรานะ Angelic ตัวนี้นะครับจะเป็นการเพิ่ม damage นะครับ damage 20% ระยะ 30 speed 30 นั่นเองก็แปลว่าเอ๊ะทำไม Revenant เหมือนจะดีกว่าอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันอ๋ออันนี้มันเดินเร็วขึ้นนะครับเดินเร็วขึ้นก็จะวิ่งกลับมากันฐานได้เร็วขึ้นจริงๆอันนี้น่าจะ bug นะครับมันจะมีอีก buff หนึ่งที่เป็น 0.1 นะครับเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูนะอันนี้ Vampiric นะครับVampiric อ่านผิดขออภัยจริงๆนะครับบวก damage 60% นะครับตีเร็วขึ้น 40% เคลื่อนที่เร็วขึ้นอีก 25% แล้วก็ระยะอีก 20% นั่นเองอันนี้ค่อนข้างดีเลยก่อนนี้เหมือนมันจะดูดเลือดด้วยแต่ว่าน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับในส่วนของ buff 0.1 นี้ไม่รู้ว่าเขาเอาออกไปหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันดูไม่ได้นะตอนนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวดู Time Chamber กันบ้างสำหรับสาย AFK ที่มีแต่ Auto Click นะครับที่อาจจะ AFK ได้ไม่ได้นะครับมาดูกันว่าเขาให้อะไรในโหมด Time Chamber ตัวนี้นะครับสำคัญเหมือนกันพูดก็พูดนะครับแบบนี้มันจะคล้ายๆกับในส่วนของตัว Anime Clash นะครับอันนี้ใครมาไม่ทันเราพาย้อนความนิดหนึ่งก่อนนี้จะมี map คล้ายๆแบบนี้มาอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะชื่อว่า Anime Clash นั่นเองนะโดยที่สามารถตั้งตัวละครกันทางที่มอนออกได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวงในเขามาแฉนะครับว่าไอ้ map นี้เนี่ยมันโกงนะครับก็คือเป็น scam นั่นแหละแบบนี้ก็ไม่น่าตามรอยพี่ใหญ่ไปนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าจากที่เห็นนี่ค่อนข้างจะดูดีเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากเล่น map แนวนี้นะครับหรือว่า map ใน Roblox เนี่ยก็กรุณานะครับเวลาก่อนที่จะเติมนี่ก็คิดนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่ากะเติมอย่างเดียวนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้า dev มันทิ้ง map ไปเราก็จะเสียตังค์ฟรีนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็หวังว่าแบบนี้จะดีนะครับเมื่อกี้จากที่ดู AFK ได้แค่เพชรนะเดี๋ยวรอดูว่าอนาคตเนี่ยจะ buff มาไหมนะครับในส่วนของห้อง AFK นั่นเองนะครับอย่างที่เห็นนะว่าตอนนี้ map ยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับมันจะมี bug อะไรเยอะแยะเลยเราเลยไม่ได้พาไป ดูทั้งหมดนั่นเอง อันนี้เป็นการรีวิวเบื้องต้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราพาไปดูทั้งหมดแล้วเห็นแต่บั๊กเนี่ยมันจะไม่น่าเล่นนะครับ เดี๋ยวรอเขาแก้สักนิดหนึ่งนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับที่เกมเขาเลื่อนเปิด เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าบั๊กมันเยอะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ reroll เนี่ยหาไม่ยากนะ จากที่ดูน่าจะมีโหมดฟาร์มรายวันให้ แล้วก็ได้จาก Milestone ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Gold Merchant ให้อีก 5 roll นะครับ มี Milestone ด้วยนะครับที่เราสามารถไปลงด่านแล้วก็ได้ reroll ฟรีนั่นเองนะก็ถือว่าแจก roll ค่อนข้างเยอะ ส่วนการันตี buff นั้นอันนี้เราไม่ทราบจริงว่ามีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวเกมยังไม่เปิดนะเดี๋ยวรอตัวเกมเปิดในประมาณวันที่ 25-26 บ้านเรานะครับ เดี๋ยวรอดูเกมว่าประกาศอีกทีหนึ่งว่าจะเปิดวันไหนนั่นเองนะ ในส่วนของ Discord เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ top comment ละกันนะครับ ใครอยากเข้ามาดูแบบนี้ก็สามารถเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าพูดตรงไหนผิดไปอธิบายตรงไหนผิดไปกราบขอประทานอภัยจริงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ